สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานะครับแนะนำนะครับ ทูนิเก้นะครับหรือว่าที่บ้านเราเรียกว่าสายรัดห้ามเลือดทางยุทธวิธีนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาลนะครับประจำบุคคล ช่วยในเรื่องของการห้ามเลือดนะครับ จากการบาดเจ็บในรูปแบบแผลฉกรรจ์นะครับ มีเลือดออกมากนะครับที่เกิดจากการปะทะ หรือพวกเกิดจากแผลจากอาวุธสงครามนะครับ หน้าที่หลักนะครับของมันสายรัดห้ามเลือดเนี่ยเป็นอุปกรณ์ห้ามเลือดฉุกเฉินนะครับ ในการทำงานของมันก็คือหยุดเลือดนะครับจากเส้นเลือดใหญ่บริเวณแขนขานะครับซึ่งผู้ใช้ต้องใช้งานนะครับ ผู้ใช้เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ได้ผลทันทีนะครับเมื่อเมื่อทำแล้วคือได้ผลทันทีเลยนะครับเลือดต้องหยุดทันทีนะครับ ไม่งั้นก็มันก็จะเกิดการช็อกนะครับหรือการเสียเลือดมากนะครับ อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับในสนามนะครับ ในสนามรบส่วนส่วนใหญ่นะครับสนามรบเนี่ย คนที่เสียชีวิตก็คือมาจาก ส่วนใหญ่นะครับมาจากการเสียเลือดมากนะครับ ทำให้เกิดภาวะการช็อกนะครับ อันนี้นะครับ มันจึงนะครับเป็นสิ่งจำเป็นนะครับตัวเนี้ย มันจึงเป็นสิ่งที่ว่าจำเป็นที่ว่าเจ้าหน้าที่นะครับ ทุกๆคนจะต้องมีประจำตัวนะครับอย่างน้อยก็คือคนละหนึ่งอันสองอันนะครับต้องมีประจำตัวนะครับ คือการเมื่อเราเมื่อเราปะทะเนี่ย อุปกรณ์พวกนี้มันจะต้องสามารถทำด้วยตัวเองได้นะครับ คือบางทีเราอยู่ในสนามในสนามรบเนี่ยบางทีเพื่อนหรือว่าหน่วยแพทย์อาจจะเข้าไม่ถึงนะครับ หรือเราไม่อาจจะรอให้เพื่อนเข้ามาช่วยเหลือเราได้นะครับเราก็ต้องทำเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ถูกนะครับโจมตีซ้ำๆนะครับหรืออยู่ในแนวยิงของข้าศึกนะครับ เราก็จะเหลือเพียงอุปกรณ์แล้วก็ความรู้ที่เราร่ำเรียนมานะครับเราก็ต้องใช้มันนะครับอย่างถูกต้องนะครับ เราถึงจะสามารถ พาตัวเราให้รอดพ้นจากอันตรายครั้งครั้งนั้นนั้นได้นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ ให้ดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับสำหรับทูนิเก้นะครับหรือว่าสายรัดห้ามเลือดทางยุทธวิธีอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อ นี่นะครับ เอส โฟร์ เอฟ Tactical Tourniquet นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ นะครับ เอส โอ เอฟ Tactical Tourniquet หนึ่งจุดห้า นะครับ ถือว่าเป็นได้รับมาตรฐานนะครับ เป็น tourniquet ของแท้นะครับ มีมาตรฐานนะครับ ถ้าเป็นของก๊อปนะครับ ราคาอาจจะถูก แต่ว่าใช้งานไม่ได้จริงนะครับ เมื่อเราขันแล้วตัวนี้อาจจะหักนะครับ หรือว่า เหล็กตัวนี้อาจจะอ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ซื้อของดีซื้อของแท้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาได้ผ่านการวิจัยมาแล้วนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ ผมจะสมมุติว่านี่เป็นแขนขาของมนุษย์เรานะครับ ถ้าเกิดเป็นขานะครับ เราจะสวมลักษณะนี้ก็ได้นะครับ จะสวมก็ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะปรับได้ เนี่ยครับ จะปรับได้นะครับ ให้วงมันใหญ่หรือเล็กนะครับ รูดมาให้มันเล็กเห็นไหมครับ หรือว่าจะดึงขึ้นมา เพื่อให้มันใหญ่นะครับ ถ้าโอเคถ้าสอดเข้าไปได้ ก็คือใส่เข้าไปเลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วดึงนะครับ แผ่นตรงนี้นะครับ จะต้องอยู่ด้านบนลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดึงนะครับ ดึงนะครับ ลักษณะนี้นะครับ บางคนตัวนี้นะครับ พับอยู่ลักษณะนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ตัวนี้จะต้องไม่พับไปข้างหลังลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้จะต้องอยู่ลักษณะนี้นะครับ อยู่ข้างล่างเพื่อรองเหล็กตัวนี้นะครับ อ่า นะครับ อันนี้คือแบบการสวมนะครับ สวมตัวนี้เข้าไปนะครับ สวมเข้ามานะครับ สวมเข้ามา หรือถ้าหากมันใหญ่นะครับ เราจะใช้วิธีการนะครับ หรือมันเข้าไม่ถึงนะครับ สวมไม่ได้ เราใช้วิธีการนี้นะครับ ถอดตรงนี้นะครับ มันจะถอดได้ ดันไปข้างหน้านะครับ อ่า ลักษณะนี้นะครับ จะถอดได้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็วางนะครับ ยกสิ่งที่เราจะสวมวางลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยใส่กลับเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะครับ ลักษณะนี้นะครับ อุปกรณ์พวกนี้เราสามารถทำให้ตัวเราเองได้นะครับ หรือให้เพื่อนทำให้ก็ได้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ดึง ดึงตัวนี้นะครับ ดึงให้มันรัดให้แน่น อ่า ดึงรัดแน่นนะครับ เสร็จแล้วนี้เราก็ขันชะเนาะนะครับ โดยการขันตัวนี้นะครับ เราก็ขัน ขันให้ตึงนะครับ ขันให้ตึง อ่า เมื่อตึงแล้ว ตรงนี้มันจะมีตัวล็อกนะครับ ใส่เข้าไป ลักษณะนี้นะครับ ส่วนปลายสายที่เหลือนะครับ ก็พันๆเข้าไว้นะครับ พันม้วนเก็บให้ดีระวังสะดุดนะครับ อ่าพันไว้ ตรงนี้นะครับจะมีให้เขียนเวลานะครับ เราจะต้องเขียนเวลาให้ชัดเจนนะครับว่าเราเริ่มขันชะเนาะเนี่ยหรือว่าเริ่มใช้ทูนิเก้เนี่ยเวลาเท่าไหร่นะครับ กี่โมงวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อเราส่งให้แพทย์นะครับ เมื่อเราส่งให้แพทย์แพทย์จะได้วินิจฉัยถูกว่าควรทำยังไงนะครับ ควรทำอย่างไรนะครับ กับอาการบาดเจ็บในครั้งนี้นะครับ แพทย์จะได้วินิจฉัยได้นะครับ อย่าลืมเขียนเวลาให้ชัดเจนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ